สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลายเราไปฟังเนื้อหาในคลิปกันเลยดีกว่าครับกับเรื่องบอสอัจฉริยะ ช่อง Mass Fiction ตอนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกได้ยินมาว่าคู่หมั้นของเธอตายแล้ว พี่น้องทั้งหลายค้นหาให้หมดทุกซอกทุกมุมถ้าหากเจอของมีค่าอะไรที่ง่ายต่อการขนย้ายก็เอาออกมาทั้งหมดและถ้าไม่พอคราวหน้าค่อยกลับมาใหม่ ชายคนนั้นสั่งการและเริ่มขนของในบ้านจินจินอย่างรวดเร็ว บ้านของจินจินเป็นพื้นราบที่ปูด้วยซีเมนต์บริเวณพื้นที่ไม่ใหญ่มากมีเพียงสองห้องเท่านั้นและเธอมักจะอาศัยอยู่คนเดียว จินจินรีบพุ่งเข้าไปต่อสู้กับอีกฝ่ายอย่างสุดชีวิต ถ้าอยากได้ก็เข้ามาสิถ้าพวกแกต้องการขนของในบ้านหลังนี้ก็ต้องข้ามศพฉันไปก่อนคิดว่าคนอย่างฉันกลัวพวกแกจริงๆงั้นเหรอ จินจินหลังจากที่เงียบมาโดยตลอด ก็ได้ระเบิดพลังมหาศาลออกมาในขณะที่กำลังเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ชายตรงหน้าอย่างดุเดือด พวกอันธพาลกลุ่มนี้ชอบรังแกคนที่อ่อนแอแต่กลัวคนที่แข็งแกร่งถึงแม้ว่าพวกเขาจะหยิ่งและป่าเถื่อนมากเพียงใดแต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาไม่กล้าลงมือฆ่าคนจริงๆเอาเธอเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปเป็นดอกเบี้ยก่อนแล้วกัน สมาร์ทโฟนเครื่องนี้สามารถขายได้ในราคา แปดร้อยถึงเก้าร้อย หยวนถือซะว่าเป็นค่าแรงเพื่อนๆของเขาที่ต้องทำงานหนักในวันนี้ หลังจากที่ทะเลาะกันอยู่สักพักพวกเขาทั้งหมดก็หันหลังเดินจากไป ทันทีที่พวกเขาจากไปแล้วจินจินก็ทรุดตัวลงกับพื้น อันที่จริงเธอก็กลัวเหมือนกันซึ่งตอนนี้มือและเท้าของเธอสั่นมาก หลังจากนั้นไม่นานจินจินก็กลับมารู้สึกตัวและพูดกับเจียนอีหลิงที่นอนอยู่บนเตียงว่าขอโทษที่ฉันไม่สามารถให้เธอยืมโทรศัพท์มือถือได้แล้วแต่รอก่อนในตอนเย็นหมอจางที่โรงพยาบาลหมู่บ้านจะแวะมาที่นี่เมื่อถึงเวลานั้นเธอก็ยืมโทรศัพท์มือถือของหมอจางแล้วกัน เจียนอีหลิงมองจินจินและเอ่ยขึ้นอย่างปลอบโยนเธอไม่เป็นไรใช่ไหม จินจินยิ้มแล้วพูดว่าไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยพวกเขาแค่ต้องการเงินเท่านั้นถึงมันจะรู้สึกแย่มากแต่ฉันจะไม่ยอมรับหนี้ของจินเฟิงเด็ดขาด อือ เจียนอี้หลิงมองไปรอบๆแล้วถามว่าเธออยู่คนเดียวเหรอ ใช่พ่อกับแม่ของฉันตายหมดแล้วแม่ฉันประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ส่วนพ่อฉันก็จากไปด้วยมะเร็งตับ ฉันใช้เงินไปเท่าไรในระหว่างที่รักษาตัวอยู่ที่นี่แล้วฉันจะคืนเงินทั้งหมดให้กับเธอ ไม่จำเป็นอย่างแรกอาการบาดเจ็บของเธอไม่ได้ทำให้ฉันเสียอะไรมากอย่างที่สองฉันไม่ได้ยากจนขนาดนั้นตัวฉันเรียนจบมหาวิทยาลัยด้วยการสนับสนุนจากคนใจดีและได้งานที่ดีหลังจากเรียนจบหลังจากจ่ายเงินคืนให้กับคนใจดีแล้วก็ยังพอมีเงินเหลืออยู่บ้างฉันจึงได้กลับมาที่หมู่บ้านเพื่อทำสัญญาที่ดินเอาไว้ปลูกผักอินทรีย์สีเขียวเพราะฉันสนใจเรื่องนี้มากในช่วงสองปีที่ผ่านมาและเมื่อมีเงินมากขึ้นฉันวางแผนที่จะสร้างบ้านไร่ที่นี่ จินจินค่อนข้างมองโลกในแง่ดีนอกจากนี้ยังมีแนวคิดเป็นของตัวเอง อือเธอจะประสบความสำเร็จ ขอยืมคำมงคลของเธอแล้วกันนะจินจินพูดกับเจียนอีหลิงว่าพูดกันมาตั้งนานแล้วฉันยังไม่ได้ถามชื่อของเธอเลย เจียนอีหลิง การออกเสียงชื่อของเธอเหมือนกับหมออัจฉริยะที่ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกเมื่อสองปีที่แล้วเลยจินจินถอนหายใจพระเจ้าคงอิจฉาพรสวรรค์ของผู้หญิงคนนั้นไม่น่าเชื่อว่าเธอคนนั้นจะหายตัวไปและเพราะการจากไปของเธอคนนั้นเซียงตั๋วลี่ก็ไม่ได้เปิดตัวเวชสำอางใหม่มาเป็นเวลาสองปีแล้ว ในฐานะคนธรรมดาจินจินไม่มีโอกาสได้หมออัจฉริยะคนนั้นมารักษา แต่เวชสำอางที่เธอพัฒนามานั้นมีอิทธิพลอย่างมากต่อพวกเธอถึงแม้ว่าจะไม่เต็มใจที่จะซื้อมันก็ตาม เครื่องบินที่เจียนอีหลิงประสบอุบัติเหตุอยู่เหนือน่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิกและหมู่บ้านจินสุยที่เธออาศัยอยู่ตอนนี้เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆทางตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งอยู่กันคนละทิศละทางแถมไทม์ไลน์ยังห่างออกไปถึงสองปีจึงทำให้จินจินไม่ได้เชื่อมโยงเจียนอีหลิงที่อยู่ตรงหน้ากับเจียนอีหลิงที่หายสาบสูญไปในปีนั้น ฉันได้ยินมาว่าคู่หมั้นของเธอคนนั้นก็ตายเหมือนกันจินจินกล่าว เธอว่าอะไรนะ พวกเขาทั้งคู่อยู่ในทีมเดียวกันและเรียกเขาว่าเทพแซดในอินเทอร์เน็ตพวกเขาได้เข้าร่วมรายการ ดี วี Life Together และพวกเขายังได้โรยอาหารสุนัขจำนวนมากในรายการนี้อีกด้วย โรยอาหารสุนัขเป็นคำศัพท์บนอินเทอร์เน็ตหมายถึงการแสดงความรักต่อหน้าสาธารณะ ช่อง Mass Fiction ตอนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดมีคนสำคัญมากรอฉันอยู่ หลังจินจินพูดจบเธอพบว่าดวงตาของเจียนอีหลิงผิดปกติ เธอเป็นอะไรมากไหมจินจินถามเธอเป็นแฟนของเทพแซดหรือเขาหล่อมากแถมยังมีแฟนคลับเยอะมากฉันแปลกใจมากตอนที่เห็นรูปเขาบนอินเทอร์เน็ตอย่าเศร้าไปเลยข่าวการเสียชีวิตเขาเป็นเพียงการคาดเดาของคนบางคนบนอินเทอร์เน็ตเท่านั้นยังไม่ได้รับการยืนยันสักหน่อย ทำไมคิดแบบนั้นน้ำเสียงของเจียนอีหลิงผิดปกติและเปล่งเสียงออกมาอย่างยากลำบาก เหตุผลก็เพราะมีคนพูดว่าเขาสุขภาพไม่ดีหลังจากเกิดอุบัติเหตุคู่หมั้นของเธอถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลและไม่ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนอีกเลยว่ากันว่าไม่เพียงแต่ไม่ปรากฏบนอินเทอร์เน็ตเท่านั้นแต่เขากลับหายไปเหมือนกับไม่มีตัวตนจึงมีคนเริ่มคาดเดาว่าเขาอาจจะไม่รอด เป็นเพียงแค่การคาดเดาบนอินเทอร์เน็ตไม่มีหลักฐานที่แน่นอน นั่นแปลว่าเธอยังมีความหวัง แต่ไม่รู้ว่าความหวังนี้มีมากแค่ไหน เธอต้องการการยืนยันเรื่องนี้เธอต้องการรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เมื่อไหร่หมอจางจะมาเจียนอีหลิงถามจินจิน สามหรือสี่โมงเย็นรอให้โรงพยาบาลไม่มีคนเธอก็มาได้แล้ว สถานพยาบาลในหมู่บ้านไม่ได้เข้มงวดขนาดนั้นทั้งโรงพยาบาลมีหมอจางคนเดียว เธอรอไม่ไหวแล้ว เจียนอีหลิงมองลงไปที่ร่างกายของตัวเอง มีคราบเลือดอยู่เต็มใบหน้าของเธอไม่สามารถบอกได้ว่าหน้าตาของเธอเป็นยังไงมีรอยขีดข่วนและรอยฟกช้ำมากมายบนร่างกายและใบหน้าของเธอเธอไม่สามารถขยับตัวและเดินไปรอบๆได้ตามใจชอบ ในฐานะหมอเธอรู้ดีว่าการนอนบนเตียงและไม่ขยับเขยื้อนในเวลานี้จะดีกว่า แต่เมื่อเทียบกับอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนี้หรือว่าจะต้องมีรอยแผลเป็นถาวรเธอต้องการแค่ต้องการโทรศัพท์ตอนนี้ เจียนอีหลิงลุกขึ้นจากเตียง หลังจากเคลื่อนไหวก็มีอาการปวดอย่างรุนแรงที่ขาขวาของเธอ เจียนอีหลิงรู้ได้ทันทีว่ากระดูกต้นขาขวาของเธอร้าว ไม่รุนแรงเท่ากระดูกหัก ดังนั้นเธอจึงสามารถขยับได้แต่จะเจ็บนิดหน่อย เจียนอีหลิงสวมรองเท้าต่อไป ทำอะไรน่าจินจินรีบหยุดเจียนอีหลิงหมอจางบอกให้อยู่นิ่งๆสักพักเพื่อหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บเบื้องต้นแม้ว่าแผลของเธอจะไม่ลึกแต่ก็มีขนาดใหญ่และเสี่ยงติดเชื้อได้ ไม่เป็นไรเจียนอีหลิงพูดฉันต้องการโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ เจียนอีหลิงผลักจินจินออกอย่างแรงยืนกรานจะเดินออกไปด้านนอก หยุดนะจินจินหยุดเจียนอีหลิงไว้ถ้าเธอรีบขนาดนั้นฉันจะรีบไปที่สถานพยาบาลตอนนี้เพื่อยืมโทรศัพท์ให้เธอเอง จินจินทนไม่ได้ที่จะเห็นเธอที่ได้บาดเจ็บทั้งตัววิ่งไปไกลขนาดนี้ แม้ว่าจินจินจะมองไม่เห็นรูปลักษณ์ของเจียนอีหลิงแต่จากผิวที่บอบบางของเธอที่ปราศจากบาดแผลก็ดูออกว่าเด็กสาวคนนี้เติบโตโดยการเลี้ยงดูอย่างตามใจและทนุถนอมอย่างดี เจียนอีหลิงส่ายหน้าฉันจะไปเองเร็วเข้า เจียนอีหลิงไม่อยากสร้างปัญหาให้จินจินอีกและเธอไม่ต้องการเสียเวลา เธอต้องการรู้สถานการณ์ของเขาเดี๋ยวนี้ แต่ทางออกจากที่นี้มันไกลมากนะ จินจินเช่าที่ดินผืนใหญ่ห่างจากชาวบ้านคนอื่นในหมู่บ้านเพื่อปลูกพืชผัก มันอยู่ไกลจากสถานพยาบาลในหมู่บ้านมาก จินจินไม่มีสกูตเตอร์ มีคนที่สำคัญมากกำลังรอฉันอยู่ เจียนอี้หลิงพูดเธอสวมรองเท้าแล้วเดินออกไป เธอก้าวเท้าเดินอย่างยากลำบาก บาดแผลทั่วร่างกายโดยเฉพาะกระดูกร้าวที่ต้นขาแค่เคลื่อนไหวนิดเดียวก็เจ็บทันที แต่ความเจ็บปวดนี้เทียบไม่ได้กับครอบครัวที่ตามหาเธอในช่วงสองปีที่ผ่านมา จินจินเข้าไปประคองเจียนอีหลิงอย่างอดไม่ได้งั้นก็ได้ฉันจะไปกับเธอเอง ช่อง Mass Fiction ตอนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดต้องการติดต่อทางโทรศัพท์ จินจินเดินไปปลอบใจเจียนอีหลิงอย่าเพิ่งรีบร้อนไปชีวิตไม่มีอะไรที่ยากลำบากเหมือนตอนที่ฉันทำโทรศัพท์หายทำข้อมูลหายไปแต่ฉันคิดว่าจริงๆก็โอเคเหมือนกันเทียบกับตอนที่พ่อแม่ฉันจากไปตอนนี้ฉันก็โอเคยังใช้ชีวิตอยู่ได้ จินจินกล่าวต่อว่าชีวิตต่างก็เต็มไปด้วยอุปสรรคแม้จะผ่านแต่ละอุปสรรคไปได้ก็จะมีอุปสรรคต่อไรอายุเธอต้องรู้จักที่จะล้มอย่างเจ็บปวดก่อนจะลุกขึ้นเดินและผ่านอุปสรรคชีวิตทั้งหมดมาได้ฉันอิจฉาเธอนะเธอคู่ควรกับความพยายามอย่างหนักตัวเอง ขอบคุณเจียนอีหลิงขอบคุณจินจินที่พูดให้กำลังใจเธอ เธอเดินช้าๆลงหน่อยมันเจ็บจินจินอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วขณะที่เธอมองเจียนอีหลิง ไม่เจ็บ จินจินส่ายหน้าอย่างจนปัญญา จินจินพูดไม่ผิดถนนสายนี้เดินไม่ง่ายเจียนอีหลิงได้รับบาดเจ็บทั้งตัวและเธอยังคงสวมเสื้อผ้าของจินจินที่ไม่พอดีตัวอีก ทุกก้าวที่เธอเดินขาและร่างกายของเธอนั้นเจ็บปวดอย่างมาก แต่เจียนอีหลิงไม่ได้หยุดแม้แต่วินาทีเดียว ยังไปได้เร็วขึ้นและเร็วขึ้น ปกติจินจินจะเดินครึ่งชั่วโมงวันนี้เธอเดินกับเจียนอีหลิงแค่สามสิบห้านาทีทั้งที่เจียนอีหลิงกำลังบาดเจ็บ ที่โรงพยาบาลหมอจางไม่มีผู้ป่วยในขณะนี้ หมอจางเป็นผู้หญิงที่มีอายุน้อยไม่ถึงสามสิบปีเธอเพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแพทย์และเข้าร่วมกิจกรรมอาสาสมัครและมาเป็นหมอที่สถานีอนามัยหมู่บ้านจินสุย เมื่อหมอจางเห็นเจียนอีหลิงเธอแปลกใจมากพาเธอมาทำไมเธออาจกระดูกหักและเดินไม่ได้อีก เธอไม่ได้บอกเรื่องนี้กับฉัน ฉันไม่แน่ใจสถานพยาบาลที่นี่คงช่วยอะไรเธอไม่ได้คงต้องพาเธอเข้าไปเอ็กซเรย์ในเมืองฉันบอกให้เธอนอนรออยู่ที่เตียงฉันตั้งใจจะไปหาในตอนเย็น หมอจางหันกลับมาถามเจียนอีหลิงเธอไม่เจ็บกระดูกเหรอ เจียนอีหลิงไม่ตอบแต่ขอยืมโทรศัพท์มือถือหมอจางอย่างแน่วแน่ขอยืมมือถือหน่อยฉันอยากติดต่อครอบครัวของฉัน หมอจางล้วงโทรศัพท์ในกระเป๋าให้เธออย่างไม่เต็มใจฉันรู้ว่าเธอกลัวว่าครอบครัวจะเป็นกังวลแต่อย่าหักโหมร่างกายตัวเองแบบนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นเธออาจจะล้มป่วยไปตลอดชีวิตได้ เมื่อได้รับโทรศัพท์เจียนอีหลิงกดโทรศัพท์โทรหาหลี่จัวเจียเป็นคนแรก เนื่องจากความสัมพันธ์ของหลี่จัวเจียและเธอค่อนข้างบริสุทธิ์ใจปฏิกิริยาอาจน้อยกว่าคนอื่นๆหลังจากรับสายแล้วเมื่อได้ยินเสียงคนที่อยู่อีกฝั่งก็ตกตะลึงในทันที หลังจากผ่านไปสักพักเขาก็เริ่มร้องไห้ออกมา เจียนอี้หลิงรออยู่นานรอให้หลี่จัวเจียใจเย็นตอบคำถามได้ก็รีบถามถึงจายหวินเชิ่งทันที เมื่อเจียนอี้หลิงถามเกี่ยวกับจายหวินเชิ่งหลี่จัวเจียก็เงียบไป เขาเป็นอะไรเสียงของเจียนอี้หลิงสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ ไม่ต้องกลัวมิสเตอร์จ๋ายยังมีชีวิตอยู่แต่สถานการณ์ไม่ค่อยดี เจียนอี้หลิงกำโทรศัพท์แน่นคุณมาที่นี่ตอนนี้เลยได้ไหม ได้สิแน่นอนฉันจะไปเดี๋ยวนี้คณบดีคุณส่งที่อยู่ตอนนี้ของคุณมาให้ฉันได้เลย พี่ชายรองอยู่บนเกาะด้วยไหม อยู่ๆฉันจะแจ้งให้เขาทราบทันทีเขาต้องมีความสุขมากแน่ๆสองปีมานี้เขาดูโทรมมากเขาหลี่จัวเจียและเจียนอีหลิงพูดคุยเกี่ยวกับเจียนหยุนโม่ในช่วงสองปีที่ผ่านมา ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเจียนหยุนโม่ไม่เคยออกจากเกาะหลัวไห่เส้นเลยแม้แต่ก้าวเดียว เนื่องจากน้องสาวหายไประหว่างเดินทางไปเกาะเขาคิดว่าเธอจะหาทางกลับมาได้แน่ เจียนหยุนโม่ขังของตัวเองไว้ในห้องแลบมันไม่เหมือนกับการทำวิจัยครั้งก่อนๆในช่วงสองปีที่ผ่านมาเขาเริ่มเลอะเลือนปล่อยเนื้อปล่อยตัวมักลืมกินข้าวและนอนไม่หลับทุกคืน ช่อง Mass Fiction ตอนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเสี่ยวหลิงเธอยังมีชีวิตอยู่ หลี่จัวเจียรีบวิ่งเข้าไปในห้องหลับคนในห้องหลับสวมเสื้อกาวสีขาวผมเผ้ายุ่งเหยิงหนวดเครารุงรังเบ้าตาลึกและมีรอยคล้ำใต้ดวงตา เดิมทีเขานั้นดูอ่อนโยนดุจต้นอวีจือหลันแต่ตอนนี้ไม่เหลือความสง่างามเหมือนแต่ก่อนหากเขาถอดเสื้อคลุมสีขาวตัวใหญ่บนตัวออกก็ไม่ต่างจากคนเร่ร่อนข้างถนนมากนัก หยุนโม่ข่าวดีข่าวดี ฉันบอกว่าอย่ารบกวนฉันในขณะที่ฉันกำลังทำการวิจัย ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเจียนหยุนโม่กลายเป็นคนอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายเขาไม่อนุญาตให้คนอื่นสัมผัสสิ่งที่เขาทำและไม่อนุญาตให้คนอื่นรบกวนเขาในการทำการวิจัยเด็ดขาด เขาบอกว่ามันเป็นการทดลองระหว่างเขากับน้องสาว น้องสาวหายไปเขาต้องทำให้เสร็จ หยุนโม่คณบดียังมีชีวิตอยู่เสียงของหลี่จัวเจียตื่นเต้นมาก เจียนหยุนโม่มองไปที่หลี่จัวเจียอย่างมึนงงแต่ก็ไม่สามารถโต้ตอบได้เป็นเวลานาน คุณบอกว่าใครยังมีชีวิตอยู่ คณบดีอีหลิงน้องสาวของนายไงหลี่จัวเจียเปล่งเสียงสดใสอย่างตื่นเต้นเสียงดัง เจียนหยุนโม่อึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะเดินเข้ามาจับไหล่หลี่จัวเจียไว้เธออยู่ไหน โทรศัพท์อยู่ในโทรศัพท์หลี่จัวเจียรีบชี้ไปที่โทรศัพท์ในมือแล้วพูด เจียนหยุนโม่มองโทรศัพท์แต่เขาไม่กล้าหยิบมันมา เขากลัวว่านี่เป็นเพียงความฝันและเขากลัวว่าเสียงนั้นจะไม่ใช่อีหลิงของเขาเขากลัวว่าหลี่จัวเจียจะเข้าใจผิด โอ๊ยหลี่จัวเจียแนบโทรศัพท์ใส่หูของเจียนหยุนโม่ พี่ชายรอง เสียงอ่อนหวานและนุ่มนวลในโทรศัพท์เป็นเสียงที่เจียนหยุนโม่คุ้นเคย เสี่ยวหลิง เป็นเสียงของเสี่ยวหลิงเสียงน้องสาวของเขา เสี่ยวหลิงจริงๆเธอยังมีชีวิตอยู่เธอยังมีชีวิตอยู่จริงๆเจียนหยุนโม่ตกตะลึง ในความคิดของเจียนหยุนโม่เสียงที่ดังออกมาจากโทรศัพท์มีความสมจริงไม่เหมือนความฝัน เสี่ยวหลิงเสี่ยวหลิง เจียนหยุนโม่ไม่สามารถพูดอะไรได้อีกและยังคงเรียกชื่อของเจียนอีหลิงซ้ำๆฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่แล้ว เจียนอีหลิงตอบรับคำเรียกของเจียนหยุนโม่ เมื่อได้รับคำตอบหยดน้ำตาก็ไหลจากดวงตาของเจียนหยุนโม่ทันที เขาหัวเราะพร้อมกับร้องไห้ไปด้วย เขาถือโทรศัพท์พร้อมกับร่างกายสั่นสะท้านด้วยความดีใจ เขาฝันว่าเธอจะกลับมานับครั้งไม่ถ้วนและจินตนาการถึงฉากนั้นทุกวันแต่เมื่อเขาตื่นขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่ามาพบกับความจริงเขาต้องผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าเช่นกัน สองปีผ่านไปเมื่อความหวังหายไปสิ่งเดียวที่เขาทำได้คือปกป้องโรงพยาบาลที่สร้างร่วมกับเธอและทำโปรเจกต์ทดลองที่เธอตั้งไว้ก่อนที่เธอจะไปให้สำเร็จ เสี่ยวหลิงของเขายังมีชีวิตอยู่จริงๆพี่ชายรองฉันสบายดีฉันต้องการให้พี่มาที่นี่เดี๋ยวนี้ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้รอฉันก่อนอย่าวางสายนะคุยกับฉันอีก เจียนหยุนโม่ต้องการฟังเสียงเจียนอีหลิงตลอดเวลาเพื่อให้เขารู้สึกว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ ฉันยืมโทรศัพท์คนอื่นอยู่ ไม่เป็นไรฉันจะเติมเงินในโทรศัพท์ของเธอให้เองตอนนี้เปิดลำโพงให้ฉันฉันจะบอกเจ้าของโทรศัพท์เอง เจียนหยุนโม่ปาดน้ำตาบนใบหน้าของเขาออกแล้วพูดใส่โทรศัพท์ขณะคุยโทรศัพท์เขาดึงหลี่จัวเจียแล้ววิ่งออกไปข้างนอก พวกเขาควรบินออกทันทีเพื่อค้นหาเจียนอีหลิง เจียนอีหลิงเปิดลำโพงอยู่ เสียงของเจียนหยุนโม่ดังออกมาจากโทรศัพท์เพื่อนขอบคุณมากที่ให้น้องสาวผมยืมโทรศัพท์เมื่อผมไปถึงผมจะให้รางวัลคุณแน่นอนโปรดช่วยดูแลน้องสาวของผมให้ดีแล้วก็คุณช่วยบอกหมายเลขบัญชีธนาคารของคุณให้ผมได้ไหมผมจะได้โอนเงินให้คุณผมขอซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้ได้ไหม ช่อง Mass Fiction ตอนที่หนึ่งหนึ่งสองศูนย์พี่ชายรองอาเชิงอยู่ที่ไหน หมอจางไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายจะขอสิ่งนี้ดูเหมือนครอบครัวของหญิงสาวจะรวยมากแต่เธอไม่ใช่คนที่จะฉวยโอกาสฉันไม่ต้องการเงินรางวัลและการซื้อโทรศัพท์ก็ไร้ประโยชน์ฉันให้น้องสาวของคุณยืมโทรศัพท์ได้ขอแค่เติมเงินค่าโทรศัพท์ให้ฉันก็พอแล้ว ไม่มีปัญหา ในขณะที่พูดเจียนอีหลิงได้รับข้อความเติมเงินสำเร็จปรากฏขึ้นบนหน้าจอโทรศัพท์ที่เธอใช้ การแจ้งเตือนการเติมเงินเรียนลูกค้าที่เคารพคุณได้เติมเงิน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากเจียนอีหลิงถือโทรศัพท์มือถืออยู่ระหว่างทั้งสามคนทั้งสามคนจึงเห็นข้อความที่ปรากฏขึ้น อีกแค่หนึ่งหยวนก็ถึงหนึ่งแสนหยวนนี่มันไม่รวยเกินเหรอ หมอจางและจินจินมองหน้ากัน พวกเธอช่วยคุณหนูตระกูลร่ำรวยกลับมางั้นเหรอ เป็นประเภทที่พิเศษมาก หมอจางพูดกับโทรศัพท์ว่ามิสเตอร์อย่าเพิ่งรีบเติมเงินให้ฉันเลยน้องสาวคุณกลิ้งลงมาจากภูเขากลิ้งผ่านพุ่มไม้หนามบาดเจ็บทั้งตัวคุณช่วยบอกให้เธอหยุดเดินไปมาทีไม่อย่างนั้นเธอจะล้มป่วยและเป็นปัญหาใหญ่ได้ เธอเป็นยังไงบ้างเธอบาดเจ็บสาหัสไหมมีอันตรายไหม เจียนหยุนโม่กำลังคุยโทรศัพท์อย่างกังวลใจขณะสั่งหลี่จัวเจียหาเส้นทางในการบิน โดยทั่วไปแล้วการหาเส้นทางการบินจะไม่เร็วนักแต่ลั่วไห่เซินมีเครือข่ายพิเศษซึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญเครือข่ายนี้สามารถช่วยพวกเขาหาเส้นทางอย่างเร่งด่วนได้ พวกเขาต้องรีบไปที่เจียนอีหลิงโดยเร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัยเธอ เจียนหยุนโม่อยากให้ตัวเองมีปีกคู่หนึ่งแล้วรีบบินไปหาน้องสาว หมอจางตอบว่าสิ่งที่เห็นคือบาดแผลที่ผิวหนังจำนวนมาก ส่วนอาการบาดเจ็บที่กระดูกฉันไม่แน่ใจต้องไปเอ็กซเรย์ที่เมืองถึงจะรู้ แต่ในเมื่อเธอเดินได้ก็ไม่น่าจะมีกระดูกหัก ถ้าเธอกระดูกหักคงไม่มีทางเดินได้แน่ทุกย่างก้าวต้องเจ็บปวดสาหัส ฉันสบายดีเจียนอีหลิงพูดกับเจียนหยุนโม่ทางโทรศัพท์ ในกรณีนี้เจียนหยุนโม่เชื่อคำพูดของหมอจางมากกว่าคำพูดของน้องสาวเขารู้ว่าน้องสาวจะไม่พูดความจริงแน่นอนเพื่อไม่ให้เขาต้องกังวล หมอครับผมขอขอบคุณคุณมากช่วยพาน้องสาวผมไปตรวจที่โรงพยาบาลทีเผื่อว่าจะต้องตรวจร่างกายทั้งหมดผมจะโอนค่าใช้จ่ายทั้งหมดไปยังบัญชีของคุณเจียนหยุนโม่อ้อนวอน จินจินและหมอจางเข้าใจว่าพี่ชายคนนี้กลัวว่าพวกเธอจะไม่ดูแลเจียนอีหลิงให้ดี ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามยัดเงินให้พวกเธอ มิสเตอร์คุณไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นหรอกพวกเราก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากรู้สึกอายจริงๆรอคุณมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลของเธอเองแล้วกัน หมอจางไม่ได้อะไรมากกับเรื่องนี้อะไรควรไม่ควรก็ว่าไปตามนั้น ขอบคุณครับเจียนหยุนโม่ขอบคุณจากใจจริง เจียนอี้หลิงทางนี้ก็ขอบคุณหมอจางและจินจินด้วยเช่นเดียวกันขอบคุณ ไม่เป็นไรพี่ชายเธอจ่ายค่าโทรศัพท์แล้วก็แค่ยืมโทรศัพท์ไม่มีใครโทรหาฉันอยู่แล้วแต่ฉันต้องพาเธอไปโรงพยาบาลในเมือง หมอจางยื่นหูฟังในกระเป๋าเสื้อให้เจียนอีหลิงเธอมีอะไรจะพูดกับพี่ชายอีกมากสวมมันแล้วขึ้นรถฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาล ขอบคุณ เจียนอีหลิงเสียบหูฟังพี่ชายรองตอนนี้อาเชิ่งอยู่ที่ไหน เมื่อได้ยินเจียนอีหลิงถามถึงใจหวินเชิ่งเจียนหยุนโม่เงียบไปครู่หนึ่งแล้วบอกเธอว่าไม่ต้องห่วงเขายังมีชีวิตอยู่เธออย่าเพิ่งโทรหาเขา ทำไม เจียนหยุนโม่ไม่ให้เจียนอีหลิงโทรหาใจหวินเชิ่งเจียนอีหลิงยิ่งกังวลมากขึ้นเกิดลางสังหรณ์ที่ไม่ดีในใจ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการสนับสนุนทางช่องสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ แล้วในตอนนี้ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เกินสามร้อยไลค์และก็คอมเมนต์ให้เกินสามสิบคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ